อันนี้ สาม บาทหมดนี้ สิบ บาทโหขายถูกมาก
นี่เราต้องกินแมลงสาบโชว์เลยเหรอเนี่ย
วันนี้เรามาสุ่มกินของถูกที่งานธรรมศาสตร์แฟร์หมูย่างเกาหลีก็กินได้ ที่นี่มีทั้งของอร่อยนะกินแล้วก็ขายถูกมาก
นี่หลอดละสิบเก้าบาท
วันนี้เราจะสุ่มได้กินกี่บาทและเราจะได้กินอะไรบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ
สวัสดีค่ะ ปิ้ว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 
มีคนปิ้วแทนแล้วค่ะทุกคนวันนี้ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่งานธรรมศาสตร์แฟร์มากับพี่ป๊อปปะป๋าวาแวค่ะ
เย้
จะพาพี่ป๊อปมากินของถูกที่นี่ค่ะเลี้ยงอีกตามเคยแน่นอน
เย้วันนี้พี่แจ่มใสเลี้ยงพี่ป๊อป
ใช่แต่ว่ากินของถูกเท่านั้นแต่จะไม่กินธรรมดานะช่องเราไม่เคยกินธรรมดามีให้สุ่มว่าจะได้กินกี่บาท
โอ้ หิวขนาดนี้ต้องสุ่มอีกใช่ไหมอ่ะ
ใช่ต้องสุ่มค่ะไหนดูซิหนึ่งสองสามร้านแรกเราจะได้กิน
โอ้มันเลยเกยมันเลยเกยมันเลยเกย
ร้านแรกเราจะได้กินกี่บาทคะ
โอ้มันเลยเกยมันเลยเกยมันเลยเกย
ห้าสิบพาเขาจะมาเลี้ยงอ่ะได้กินห้าสิบบาทเลยร้านแรกทุกคนไปหาของกินร้านแรกนะคะห้าสิบบาทไปดูว่าเราจะได้กินอะไร
happy แล้ววันนี้ไป
จ้าจ้า
ห้าสิบบาท ตอนนี้เราเดินมาเจอทางแยกแล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
ไปทางไหนดี
ห้าสิบบาทเร็วอยากกินร้านไหน
ไปหาก่อนพาไปหาก่อน
เดี๋ยวพาไปหาของกินอร่อยอร่อย
ตุเลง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 อุ้ยนี่นี่น้องน้องตัวเล็กเท่านี้ห้าสิบบาทได้ไหม
หมึกช็อตเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้นะคะ เอางี้ถ้าให้พี่ป๊อปหาวันนี้ไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะหาให้ร้านแรกอร่อยเด็ดแน่นอน
ไป
ป๊อปป๊อปป๊อปนี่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 ห้าสิบบาทที่เราจะเลือกให้ป๊อปค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยมันสามสิบไม่ใช่หรอ
นี่ค่ะ นี่ค่ะห้าสิบบาทแมลงทอดทุกคนให้ป๊อปกินเนาะ
โอ้ ขอดูตัวหนึ่งได้ไหม
กินไม่เป็น
น้องๆบอกว่าน้องๆอยากเห็นพี่แจ่มใสกิน
เดี๋ยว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 จ่ายตังค์ก่อนกินไปก่อนเลยกินไปก่อนเลย
โอเค กินเลยก็ได้
โอเคเราจ่ายตังค์ให้แล้วค่ะห้าสิบบาทนะคะเป็นไงอร่อยไหมดีเนาะ
อืมอืม
อ่ะอีกตัวหนึ่งอุ้ย
อร่อย
อุ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
นี่
มันคือตัวอะไรคะพี่ แมงจี้ป่งค่ะทุกคน
จี้ป่งยักษ์ ตัวเกือบเท่าฝ่ามืออ่ะ เนี่ยเท่าดังพี่พี่แจ่มใสเลยอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยเอาไปเจาะก่อนตอนนั่งนี่
น้องแบบตัวใหญ่มากตัวใหญ่เกินไปอะเหมือนแมลงสาบยักษ์เลยอะไปร้านเอ้ยสุ่มร้านต่อไปดีกว่า
อืมกินก่อนกินก่อน
ทุกคนมันใหญ่เกินไปอะว้า
กินได้ได้แล้ว
ตายยัง
กินผักกินผัก
อืมอร่อยอร่อย สุ่มร้านต่อไปเลย
กินให้หมดก่อน เอ๊ะดีกว่า อ
อืมื
ม
อืม อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยจริง
อืม
ร้านต่อไปกดสุ่มค่ะ
อืม
ไหนดูซิดวงพี่ป๊อปจะได้กินกี่บาทคะ
สี่สิบ
สี่สิบบาทเฮ้ยทำไมได้กินแต่ของดีๆอ่ะ
วันนี้มาพร้อมดวงเพราะว่าไหว้พระทุกสำนักแต่เป็นคิดนะ
ไปหาของกินสี่สิบบาทต่อค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เจอแล้วค่ะทุกคนสี่สิบบาทได้กินหมูเกาหลี เขาบอกว่าสามสิบเก้าเนี่ยทุกคนเห็นปะเขามีราคาสามสิบเก้าบาทดูซิว่าเราจะกินกันอิ่มไหมนะสองคนเนี่ยสามสิบเก้าบาท
ใช่ไหม พี่บ๊อบก็ตัวเล็กๆเองอ่ะ
ใช่เราก็เป็นคนกินน้อยกันทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ ไปครับ
นี่ค่ะสามสิบเก้าบาท
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนเป่าเป่าเป่าโอม หายแล้ว
โอเคหาย
โอ้ยหายจริงด้วยน่ารักอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ย
หนูปิ้งกินได้เลยเหรอคะต้องกลับเตาก่อน
ตั้งได้ตั้งเป็นพี่บ๊อบตั้งเป็น
นี
แล้วก็กลับกลับไปอย่างนี้
่เรามีพี่ป๊อปมาด้วยอย่างนี้ทุกคลิปจะดีมากเลยอันนี้ร้อนนะคะทุกคน
อืมน้องๆอยากให้มาหรือเปล่า
น้องๆอยากให้มาไหมคอมเมนต์มาบอกนะคะ
อ่าครับ
อยากเห็นพี่ป๊อปบ่อยๆไหมเร็วบอกมาเร็วบอกมาเร็ว
เห็นอยากเห็น
อยากเห็น
อยากเห็นใช่เปล่า
ใช่ใช่อยากเห็นค่ะ ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะนี่คือหมูกระทะเกาหลีสามสิบเก้าบาทค่ะนี่ไม่คิดว่าจะได้นั่งกินแบบนี้จ่ายเงินแค่ไม่ถึงสี่สิบบาทซูซูซาซาปาทังกาปาทังกีซูซูซีซีปาทังกีปาทังกา
วับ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 
เฮ้ยดีเขามาเฮ้ยวะแว
<laughs> พี่บอแว
น้องจำได้พี่วอแว
แล้วน้องๆจำได้หรือเปล่าพี่คือใคร
พี่คือใครอะคะหนูจำไม่ได้เลยอะ อ๋อนี่ป้าป่าวอแวใช่ไหมคะ
<laughs>
เสียงดัง
อายเขาอายเขา
อ่ะกินเลยกินได้แล้วล่ะ
เย้
นี่ทุกคนหมูกระทะสามสิบเก้าบาท
นี่
จิ้มน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มเขาหอมมาก
นั่นจะหมี นี่ต้องต้องอย่างงี้ คว้าขึ้นมาให้หมดเลยแล้วก็
ไม่ควักขึ้นมาให้หมดแล้วแล้วให้ใครกิน
แล้วก็ให้พี่แจ่มกิน
บอกพี่ป๊อปไม่กินเผ็ด หืม หืม
ป้อนมั่งป้อนมั่ง <laughs> อุ้ยจะมาเผ็ดนะมันเผ็ดนะ <laughs> น้องๆที่ดูอยู่ไม่กินเผ็ดตั้งหลายคน เนี่ย
เราเล่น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 
อืม
หืมคือเผ็ด
อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ด
เฮ้ยแต่ว่าเผ็ดอร่อยนะทุกคนจริงน้ำจิ้มอร่อยในระหว่างที่พี่ป๊อปกินเดี๋ยวให้พี่ฟุกสุ่มให้ดีกว่าพี่ฟุกขากดสุ่มให้หน่อยค่ะเวลาต่อไปเราจะได้กินกี่บาทตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนว่าจะได้กินกี่บาท
แต่ว่าแซ่บรสเด็ด โอ้ย แอบดูในกล้องก่อนแอบดูในกล้อง
สิบบาทที่ธรรมศาสตร์นะคะทุกคน
หาได้ใช่ไหมมีใช่ไหม
เอางี้เรากินหมูกระทะให้อิ่มแล้วไปหาสิบบาท นู่นนู่นนู่น
เนี่ยค่ะ
นู่นนู่นนู่นสิบบาททุกคน
<laughs>
บ้านขนมอบอนุเลยเดินไปเลยสิบบาทเอาเลยหุยของกินสิบบาทเต็มเลยร้านนี้ก็สิบบาททุกคนร้านนั้นก็สิบบาทอันนี้ก็สิบบาทเฮ้ยที่นี่ของถูกมากเลยอ่ะอันนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปซื้อเอง
เฮ้ยอันนี้ก็สิบบาท
หุยนี่ทาร์ตไข่แค่สิบบาทเองทั้งหมดนี้สิบบาทเหรอคะ ว้าวหูครัวซองครัวซองสิบบาททุกคน
โอ้โห
เอาอะไรดี
แล้วดูนี้เยิ้มๆอย่างนี้มากเลยอ่ะเอานี้หนึ่ง
น่ากินมากอันเนี้ยน่ากินเอาอันนี้หนูจะเอาอันนี้ค่ะเอาอะไรคะ
ไหนบอกเลี้ยงไง
ก็เลี้ยงอยากกินอะไรก็กินเลยสิบบาทอะเลือกได้หมดเลย
เอาอันนี้เอาอันนี้โอ้โหสิบบาทให้เลือกได้หมดเลย เลือกได้กี่อย่างอ่ะ เอาได้กี่ชิ้นได้กี่ชิ้น
ได้หมดเลย
กี่ชิ้นก็ได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ร้านนี้สิบบาทไงเราไม่โกงถูกปะ
อ่ะแล้วไม่บอกอ่ะหมูย่างเกาหลีเมื่อกี้จะได้เอาหลายๆชุดอ่ะชุดละสามสิบเก้าอ่ะ
เออเอองั้นเราเอาสิบบาทชิ้นเดียวดีกว่าเราจะได้ไม่งอแงเนาะทุกคนเนาะ ได้แล้วค่ะขนมปังไข่เล่นโทรศัพท์ก็เล่นไปเดี๋ยวเรากินให้ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะทาร์ตไข่ทาร์ตไข่ค่ะทุก ฮะฮะอ๋อมาแล้วเหรออ๋อ
มาแล้ว
มีไม่กินหรอกค่ะเพราะว่าได้
คนละครึ่งไหม น้องๆจะได้เห็นว่าเราแฟร์ๆโอเคเราจะแบ่งครึ่งกันโอ้โห
โหเละ
หุยน่ากินมากดูดู
ใช่น่ากินมากเพราะเสียงกรอบมากเลยเป็นการแบ่งครึ่งที่เท่าเทียมที่สุดแล้ว
กินได้ยังกินได้ยัง
กินได้แล้ว อืมกรอบอืมหอม
อืม อื
อ
มื
ม ต่อไปครัวซองค่ะครัวซองอันนี้เป็นครัวซองเคลือบน้ำตาลนะเป็นอัลมอนด์ด้วยอ่ะ อืม อันนี้หวานอร่อย ต่อไปค่ะทุกคนโดนัทบาวาเรียนคือแบบน่ากินมากเลยอ่ะอันเนี้ยดูดิ ชิ้นเบิ่มเลยอ่ะ
อันนี้ของใคร
ของเจ้าแหละโอ
นี่
้
นี
หุยหุยหุย
่โอ้โห
แบ่งครึ่งกันใช่ไหมอันเนี้ย
อ่าได้ได้ได้
อุ้ยให้ครึ่งใหญ่ตลอดเลยอ่ะน่ารักจริงๆเลย
อืม
หืมวันนี้อร่อยอร่อยมาก
ครีมหอมมาก
คุณแล้วครีมใหญ่มาก
ครีมอะไรใหญ่ คิดอะไรไปอะไรใหญ่
ครีมเยอะมากทุกคนอร่อยอร่อยต่อไปครัวซองเนยน้ำตาลค่ะ นี่ อืมอร่อยอร่อยมาก หืมอร่อยอร่อยเลยอันนี้อร่อยหนูชอบค่ะทำไมซื้อสิบบาทโดนไปสี่สิบนะ ไม่เป็นไรถือว่าร้านเดียวกันใช่ปะต่อไปเราจะได้กินร้านต่อไปเราจะได้กินกี่บาท สามสิบบาทอุ้ยอะไรจ๊ะ
อะไรเปล่าเปล่าเปล่า
ดีนะสามสิบบาทอยู่ตรงกลางค่ะหาร้านสามสิบบาทกินดีกว่าเราจะได้กินร้านอะไรนะ
อ่า
ไปไหนอะ
ได้กินแล้วสามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบค่ะอะไรอะ
อยากกินแล้วสามสิบบาท
อะไรอะร้านอะไร
นี่เหมือนโบแวเลย
ระหว่างเดินหาอาหารเจอวอแวร์เฮ้ยอุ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 ้ยมองหน้าด้วยอ่ะ
อ่าดูน้องนี่ โบแวมีผมแต่ตอนนี้ไม่ม
อันนี้ไม่มีผมไม่ใช่
ี อ้วนเอะ
ไม่ใช่วอแวร์อันเนี้ย
อ่
เขาชอบเขาชอบไปหาของกินดีกว่า
อยากเอากลับบ้าน
เฮ้ยที่บ้านก็มีแล้วเดี๋ยวตัวที่บ้านน้อยใจ
เอาไปเป็นเพื่อนวอแวไง
หาของกินก่อนค่ะ ทุกคนสามสิบบาทร้านนี้คือแบบได้กินกุ้งแช่น้ำปลาต้องสามตัวเพราะเขาขายตัวละสิบบาทนี่ เอาสามตัวได้ไหมคะ ได้ปกติขายมีขั้นต่ำไหมคะ ไม่มีสมมติเข้ามาซื้อสิหนึ่งตัวก็ขายเหรอคะ
นี่ไม่ธรรมดา
งั้นเอาสามตัวค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ
ได้เลยค่ะโอ้ดูน้ำจิ้ม อือหือ
อุ้ยน้ำจิ้มเขียว หุยแซ่บแน่เลยอ่ะทุกคน
เปรี้ยวปาก นี่นี่นี่ใส่
ใส่อืม หอมเจียว โอ้สามสิบบาทไม่โกหกกันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สามสิบบาทได้ขนาดเนี้ย
ใช่ทุกคนตัวละสิบบาทอ่ะโอ้ ตัวใหญ่มาก
อุ้ยอยากกินบ้างอ่ะขอขอกินหน่อย
อยากกินบ้างเลยยังไม่มีใครได้กินเลยอยากกินบ้างแล้วอ่ะอ่ะให้ให้ให้ได้ค่ะ
ตอนนี้ขอ โอ้โห
อ่ะดูซิอีกตัวหนึ่งจะใหญ่ปะ
น้ำลายแบบน้ำลายไหลเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือไม่รอกันเลยดูนี่ เอ้าหางกุ้งอ่ะ
กินเข้าไปเลยอร่อย
เคยดูอะไรแล้วน้ำลายแตกไหมทุกคนแค่ดูป๊อปกินก็คือแบบ อืมน้ำจิ้มอร่อยมากคือที่ไม่กินกุ้งไม่ใช่เลยนะคะกลัวแพ้ค่ะ
แล้วกุ้งอ่ะ โอ้
แล้วหายไปทั้งหางจริงๆอ่ะทุกคนร้านต่อไปเราจะได้กินกี่บาทตอนนี้เราเพิ่มวงล้อสุ่มแล้วนะคะรู้สึกว่ามันง่ายไป ต้องมีของที่ยากๆบ้างเพิ่มห้าบาทมาดูซิว่าเราจะได้กินกี่บาทร้านต่อไปแต่ดาดาดา ได้สิบบาทอะเอาร้านนี้ต่อเลยได้ปะไม่ได้ <laughs> ไปหาสิบบาทต่อค่ะ
หน่วยหิว
คือเขาอะ กินหอยนางรมเลยค่ะทุกคนเรากินไม่ได้ไงเราจะมาสุ่มกินของถูกวันนี้
ถ้าซื้อจากนี้ได้อะไม่ต้องเดิน เพราะว่าไม่ผิดกฎ อันนี้ร้านใหม่
จ่ายตังค์ได้ไหมขอซื้อได้ไหมสิบบาทสิบบาทขอซื้อได้ไหมสิบบาทสิบบาทขอซื้อได้ไหมคะไม่ขายหรอคนเนี้ยโอ้ยไปหาร้านต่อไปก็ได้ค่ะทุกคนสิบบาท ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะทุกคนสิบบาทแล้วเมื่อกี้เขาไม่ยอมขายเรานี่ของฟรีพี่เอามาให้ นู้นร้านนู้นเดี๋ยวเดินตามไปเลยดีกว่า นี่พี่เอามาให้จริงๆหนูไม่ได้ซื้อ ร้านลำไยว่ะ ใช่ค่ะลำไยว่ะ สดชื่นสุ่มเลยได้ป่ะถือว่านี้เป็นร้านสิบบาทขอบคุณนะคะขายแก้วละเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ไซส์สี่สิบจ้า แก้ว
สี่สิบบาทเหรอคะ
ห้าบาท
สามสิบห้าบาทกับสี่สิบบาทค่ะทุกคนสี่สิบบาทคุ้มมากเลยนะเนี่ยจริงเนี่ยดูดิแก้วยาวมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปตามหาร้านสิบบาทก่อนไปไข่ปลาทอดค่ะทุกคนเอาพูดตรงๆเลยนะคะตอนนี้เราอะไม่ตามหาสุ่มแล้วได้ปะ
แตกแล้ว แตก
อะไรแตก
คือแตกแล้วที่จับจับวงล้อมา
เราไม่ถือศีลแล้วได้ไหมครับ
เราไม่ถือศีลสุ่มแล้วค่ะเราจะกินของถูกโดยที่ไม่สุ่มแล้วค่ะขออนุญาตเปลี่ยนคลิปนะคะเพราะว่าเนี่ยแวะทุกร้านเลยอ่ะ
แล้วเราก็ทนไม่ไหวไง
ไป เราทนไม่ไหวเนี่ยแล้วพี่ก็ให้ชิมเนี่ยนี่พี่ให้ชิมฟรีค่ะนี่พี่ให้ฟรีค่ะหมายถึงพี่คนนี้ให้ฟรี
สิบบาทเอามาเลยอันนี้ขายต่อสิบบาทอนุญาต
โอเคได้อ่ะ
โอเคไหมโอเคปะคือสุ่มไม่ไหวแล้วคือของน่ากินมากแล้วก็มัน
ใช่
มันแตกไปแล้วอ่ะ
หมายถึงสินสินสุ่มมาแตกไปแล้วค่ะทุกคน
<laughs>
อ่ะจ่ายตังค่ะ
โอเค
ยี่สิบบาทเอาหมดเลย อร่อยเสียงดังได้ใช่ไหมคะอร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากเลยร้านนี้
ซื้อ ซื้อไปห้าสิบได้ยี่สิบกำไรอยู่ปะ
กำไร
เออเออว่ะ
ป๊อปเป็นคนเอาเงินไปให้พี่เขานี่เป็นคนเอาเงินให้ป๊อปนะจะไม่กำไรตรงไหนอะ
อืมอืม เออว่ะ เออเออเออใช่ใช่
ใช่ไหม
อืมโอเคโอเค
ใช่ อืม
ถือว่าคุ้มได้ยี่สิบกับ
ผม ใช่ ต่อไปไม่สุ่มแล้วนะคะกินแต่ของถูกและถูกจริงๆสามบาทไม้ละสามบาทนะคะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะหิว
กินด้วย อืม
มันฟินมากเลยมันรูดทีเดียวอ่ะทุกคนสามบาท
อืม อร่อยมาก
ใช่ซอสสะพอนหิมพานต์ สามบาทค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดจริงไปลูกชิ้นหมูนะคะทุกคน
อืม แล้วตัวลูกชิ้นคืออร่อยมาก
ใช่
หมูแท้
อือหือเอ้าแป๊บเดียวสามไม้ละ
ๆออกมาแล้วกินเพลินจริงๆ
ใช่ ชอบอ่ะ ไปหาของถูกต่อค่ะต่อไปค่ะทุกคนน้ำหลอดน้ำอยู่ในขวดหลอด นี่ นมชมพูหลอดทุกคนอันนี้ชาไข่มุกหลอดนี่หลอดละสิบเก้าบาทกินได้เลยนะทุกคนเราจะกินให้หมดหลอดเลย น่ากินอ่ะ เอาอีกหลอดได้ไหมอ่ะ
เอาสิ
เอาอันนี้อีกหลอดค่ะ กระดกให้หมดเลยค่ะหลอดนี้อีกหนึ่งหลอด อืม ชอบอ่ะอันนี้อร่อยไม่แบ่งพี่ป๊อปเลยพี่ป๊อปไปไหนไม่รู้ ไปร้านต่อไปกันค่ะ โอ้ทุกคนคะตอนนี้คือมันเดินไปซื้อของกินไม่ได้เลยค่ะเราอยู่ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยค่ะทุกคนว้ายเอานี้เอานี้เอานี้เลยปลาหมึกตัวใหญ่มากทุกคนอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะสามไม้ร้อยเอาอันนี้แหละค่ะทุกคนน่ากินมาก อันนั้นไม่ต้องหั่นแล้วค่ะพี่เอาใหญ่ๆเลยแหละค่ะ
ได้ได้ได้
อยากกินชิ้นใหญ่ๆ
กินลาดหรือยังครับ
ราดเลยค่ะ อ้าวเอาเอาตังคออะไรเหรอร้อยหนึ่งไปกินตรงนู้นกันค่ะนี่ ชิ้นใหญ่ปะใหญ่มากเลยอ่ะ อ๋อ อืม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 
ไม่รู้
อืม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 
Happy birthday to you
เต็มปากเต็มคำมากเลย
อ๋อโอเค
นี่เราซื้อมาแบ่งกันสามคนนะคะให้ทุกคนดูตอนนี้ทุกคนดูคน นู่น พูดตรงๆนะเราหลงกับพี่ป๊อป เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่รถค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคนหายไปไหนมาคะโอ้โห อ๋อรู้แล้วหายไปไหนมา
นี่ไปซื้อไข่ดองมา
อุ้ยไข่ดอง
แล้วก็เค้ก
อุ้ยขนมเค้กซื้อมาฝากใช่ไหม
ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่อ่ะทุกคนกินไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายของกินที่นี่เยอะปะ
มาก
มากมากที่เรากินก็คือ
ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งจริงๆแต่ของกินที่นี่เยอะมาก
แล้วคนก็เยอะมาก
ใช่ตอนนี้เราสู้คนไม่ไหวแล้วเราเป็นคนไม่สู้คนกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ไปกลับบ้าน
บ๊ายบาย
หงอยอะไรเนี่ย